ครับสวัสดีครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวส่งนกนะครับ ส่งนก 10 ตัวไอ้นี่ส่งไปแล้วนะครับ นก 10 ตัวนี่คือว่าส่งไปแล้วนี่คือว่าทำคลิปย้อนหลังนะครับ ก็จะมี นกที่ว่าผมต่อได้มาเนาะเป็นนกเชลยนะครับคลิปส่งนกเชลยนะครับ นกที่พอผมต่อได้มาเป็นนกเชลย 10 ตัวนะครับ แล้วก็มีคลิปหมดทุกตัวนะครับ แต่บางครั้งคลิปอาจจะ ลงให้ชมให้ดูไม่ทันเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเชลยนี่ก็เป็นเชลยที่ว่ามีอยู่ในคลิปทุกตัวนะครับ มีอยู่ในคลิปทุกตัวเท่านั้นครับที่ว่าผมจะส่งให้นะครับนี่ครับเพื่อความแน่นอนเพื่อความสบายใจท่านว่าได้นกตะข่ายมาใส่ตะข่ายมาได้นกอย่างนั้นอย่างนี้มาไม่ใช่นะครับ นกมีอยู่ในคลิปหมดทุกตัวนะครับ ก็เป็นเชลยเนาะ10 ตัวทั้ง 10 ตัวนี่นะครับ ก็ส่งไปทางกาฬสินธุ์นะครับ ไปทางกาฬสินธุ์ครับก็สวยๆกันทั้งนั้นครับ นกสวยนะครับ นกสวยพี่นิยมนะครับ ท่านนิยมนะครับ ท่านนิยมเนาะก็ได้ส่งไปแล้วก็ขออนุญาตท่านทำคลิปนะครับ ขออนุญาตท่านทำคลิปก็ได้ส่งไป วันนี้ก็เป็นวันที่ 30เนาะ30 ตุลา66นะครับ30 ตุลา66ครับเป็นวันจันทร์เนาะผมก็ได้ทำคลิปวันนี้ที่จริงผมส่งไปตั้งแต่อาทิตย์แล้วละแต่ว่ากำลังมาทำคลิป แล้วก็ทำคลิปรวดเดียวกับการส่งนกในวันนี้ ส่งไปอีก 5 ตัว มีคลิปมีเสียงหมดทุกตัว แล้วก็มีประวัติหมดทุกตัวเนาะมีประวัติเท่านั้นนะครับ ที่ว่าจะส่งให้ทุกท่าน เนาะให้ FC ให้อะไรที่ว่าอยากได้อยากอะไรเนาะนกทุกตัวก็สวยๆครับก็ตาม ในรูปในภาพในวิดีโอที่ว่าดูนี่เลยนะครับ นกสวยๆครับนกดีๆครับนี่ครับ นกทั้งหมดนี่เป็นนกที่ว่าผมต่อได้มานะครับเป็นเชลยที่ว่าผมต่อได้มา อาจจะไปกับอาจารย์ทองสุขบ้างไปกับเซียนจอยไปกับอาจารย์หลายๆคนครับเซียนคิดอะไรหลาย ๆ คนเนาะไปก็ได้มาก็ เพื่อมาแบ่งให้พี่ๆน้าๆน้องๆที่ว่าชื่นชอบแบ่งปันกันไปครับแบ่งปันกันไปราคาถูกๆครับ ผมจะเรียกว่านกรวมนกรวมของผมนี่ก็คือว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ มันดีนะครับ แต่ว่าผม ไม่เลี้ยงเป็นคนที่ว่าไม่เลี้ยงนกป่าเนาะไม่เลี้ยงเชลยป่า ถ้าไม่ใช่หลิวตัน สามกุก หลิวตันสามกุก หลิวผ้าคูอ่างอะไรประมาณนี้นะขนาดหลิวตันสามกุกคูอ่างอะไรพวกนี้ผมยัง ไม่ค่อยอยากจะเลี้ยงเลยครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเชื่องเนาะผมเลี้ยงไม่เป็นผมจะเล่นทางลัดเนาะผมเป็นสายต่อ ผมจะเล่นทางลัด ผมจะไปซื้อเป็นนกสายต่อมาเป็นนกต่อพะเนียดอย่างให้หวานเจี๊ยบเป็นนกป่าทำไม ไม่เลี้ยงเชลยไม่เลี้ยงนกป่า แล้วทำไมมาเล่นนกป่านกต่อสายป่านกต่อพะเนียดสายป่าก็เพราะว่าการต่อสายป่านะครับ ต้องใช้นก สายป่าเนาะไม่งั้นก็เป็นนกสายลูกผสมที่ว่าเป็น สำเนียงป่าเนาะเพื่อเก็บนกเชลยป่า ถ้าเป็นนก ไอ้ลูกผสมที่ว่ามันหนักเกิน มันก็อาจจะไม่เข้านะครับเปอร์เซ็นต์การได้มันก็อาจจะมันได้เหมือนกันเนาะ มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้มันน่าจะน้อยกว่า อย่าง นกสายป่า ด้วยกันอ่ะมันจะทำกันเป็นเนาะมันจะทำกันเป็น ถ้านกเก่งๆมันจะทำกันเป็นนะครับ ถ้านกไม่เก่ง ทิ้งนกก็บางครั้งไปเสียเวลาเนาะทั้งวันไปไม่ได้อะไรก็เสียเวลาเนาะเพราะว่าผมเป็นสายทำคลิปเนาะผมได้ตัวเดียวผมก็กลับผมไม่ได้ไปทั้งวันอย่างเขาเนาะได้ถ้าได้เร็วอย่างไปแป๊บเดียวได้ผมก็ อาจจะเดินต่ออีกหน่อยนึงแต่ถ้าไปแบบว่าไม่ได้สักที ผมก็จะเอาจนได้เอาจนได้แล้วก็กลับประมาณนั้นเชลยป่าของผมนี่ก็เป็นเชลยจะพวกเชลยรวม ผมจะ ตีเป็นเชลยรวมเชลยรวมของผมนี่ก็คือนกทั่วไป นกทั่วไปก็คือว่ามันก็จะมีคารมมีอะไรมีหมดทุกตัวแล้วครับ นกทางจังหวัดผม แต่มันไม่มีใครการันตีไม่มีใครมารีวิวอะไรมากมาย เพราะว่ามันไม่มีใครเล่นทางบ้านผมไม่มีใครเป็นเซียนอะไรถึงขนาดว่าอย่างต่างจังหวัดเนาะทางต่างจังหวัดโอ้ยเซียน คนเฒ่าคนแก่เขาเยอะเนาะเราไม่มีความรู้ในด้านนี้ครับ ทางผมนี่ไม่มีความรู้ในด้าน ในนกต่อเนาะนกต่อทางด้านเชลย ผมก็จะศึกษาจากในช่องทางหลาย ๆ อย่างเนาะอย่างท่านผู้ชมที่ว่าเข้ามาชมผมผมก็มีอะไรผมก็แบ่งปันความรู้ไปตามนั้นเนาะแบ่งปันความรู้ไปตามที่ว่าผมรู้ ก็จะประมาณนั้นเนาะเชลยผมจะไม่เลี้ยง <laughs> ผมก็จะแบ่งไปในราคาตัวละ100นะครับ ใครที่ว่าชมคลิปของผมนี่บางครั้งนี่ชมคลิป อาจจะพูดมากไปหน่อย แต่ผมใส่เนื้อไปเนาะใส่เนื้อไปในนั้นถ้าคุณฟังไม่หมดคุณก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าฟังกันจนถึงจบเนี่ยก็จะรู้เนาะบางครั้งผมบอกต้นคลิป บางครั้งผมบอกปลายคลิป ก็แล้วแต่ท่านบางครั้งราคาเท่าไหร่ ราคาเชลยรวมของผม100นะครับ แล้วก็นกแต่ละตัวดีๆทั้งนั้นครับ ถ้าเป็นนกคัดของผมนะครับ ต้องเป็นนกหลิวตัน นกคูอ่าง นกสามกุกอะไรประมาณนั้นนกที่ผมไปตามนะครับนกที่ผมไปตามแต่นกทั่วไปก็คือว่านกที่ว่าได้มา เราก็ได้ยินเสียงได้อะไรตามในคลิปเลยเนาะตามในคลิปก็จะมีคารมมีอะไรก็แล้ว แต่จะมีมากมีน้อยจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก ท่านก็ไปลุ้นเอาเอง ท่านก็ไปเลี้ยงเอาเองแล้วแต่ความสามารถของท่านเพราะว่าท่านนี่ก็สุดยอดกันทั้งนั้นแหละเป็นเซียนกันทั้งนั้นแหละแต่บางครั้งอ่ะพื้นที่ถิ่นฐานของท่านอาจจะ น้อย นกพวกนี้อาจจะน้อยลงเพราะว่าคนเล่นมันเยอะกว่าทางบ้านผม นี่นะครับ ความแตกต่างของแต่ละพื้นที่เนาะท่านก็จะหาสรรหาที่ว่า อยากได้นกพวกนี้ มาไปไว้ที่บ้านมาไปหัดไปเล่นไปเลี้ยง ถึงเวลาท่าน เลี้ยงท่านอะไรมันดีมันอะไรขึ้นมา ท่านก็เหมือนกับเอาไปแบ่งไปอะไรอีกอยู่ดีอะถ้าคนที่ว่าเล่นเนาะเอาไปแบ่งไปอะไรอีกอยู่ดีดีไม่ดีไอ้นกตัวนั้นอะจะกลับมาหาพวกผม เป็นนกต่อ ผมก็ซื้อคืนมาในราคา อย่างผมขายตัว100มารอบหน้าอาจจะเป็นตัว 3-4 พันก็ได้ครับ ถ้าเป็นนกต่อเนาะใครก็อย่าไปรู้มันเป็นประมาณนี้ครับวัฏจักรเนาะอย่าไปคิดอะไรมากครับ อย่าไปคิดว่าการโกงการอะไรคนอื่นโกง แต่ผมไม่โกงนะครับ ผมบอกในหน้าที่นี้เนาะคนอื่นโกงครับอย่าเหมารวมเนาะผมไม่ได้โกง ผมไม่ได้อะไรใครตัง100 200ตัง1,000 2,000ผมไม่โกงใครหรอกครับ แต่ผมโดนหลอกมาเขาก็พูดกันอย่างนี้แหละครับไอ้โจรมันก็พูดกันอย่างนี้แหละก็เชื่อได้ก็เชื่อเชื่อไม่ได้ก็แล้วไปเนาะก็แล้วแต่ถ้าใครที่ว่าเคยอุดหนุนเคยอะไรกันก็น่าจะรู้ดีเนาะว่าผมประมาณไหนว่าผมซื้อขายหรือว่า แลกเปลี่ยนนกอะไรประมาณไหนเนาะดีคือดีไม่ดีคือไม่ดีเนาะว่าไปตามนั้นครับโอเคนะครับ ตกลงแล้ว5ตัวนี้ส่งไปชุดทีหลังนะครับชุดทีหลังก็ยังมีไปกับเซียนจ่อยด้วยคลิปจะตามมาทีหลังครับคลิปนี้ตามมาทีหลังเพราะว่าคลิปมีตุนไว้เยอะครับทำคลิปไม่ทัน แล้วก็เผลอไปลบคลิป ไอ้ที่ว่าต่อดินนะอีกที่ว่าได้2ตัวนะที่จริงเจ๋งๆเลยนะครับแต่ว่าดันไปลบคลิปผมใช้กล้องประมาณ 2-3 ตัวนะครับถ่ายทำแต่ละครั้ง ถ้าต่อดินนะผมใช้กล้อง2ตัวแล้วแต่อารมณ์แบบว่าอากาศดีๆไม่ร้อนไม่อะไรก็เอาไป3ก็ยังถ้าต่อพะเนี่ยผมใช้กล้อง2ตัวแล้วแต่สถานที่แล้วแต่อารมณ์ <laughs> ครับผมกล้องไอ้กล้องที่ว่าโดนลบคลิปโดนอะไรนะคือว่ามันพื้นที่มันเยอะเนาะ ผมก็เลยลบคลิป ไปลบผิดก็กลายเป็นลบในข้อมูลในโทรศัพท์ทิ้งดีนะครับยังมีอยู่ ในคอมในคอมก็ยังมีกล้องตัวที่2แต่ไม่มีเสียงจะมีเสียงเฉพาะเป็นบางรุ่นโทรศัพท์บางรุ่นสามารถดูได้โทรศัพท์บางรุ่นสามารถดูไม่ได้เครื่องเล่นบางรุ่นสามารถเล่นได้ เล่นฟังเสียงได้ ไอเครื่องเล่นบางรุ่นก็ไม่สามารถฟังเสียงได้เสียงมันไม่ออกมันมีแต่ภาพอะแต่เสียงไม่ออก <laughs> ประมาณนั้นเนาะมันไม่มีเสียงแต่ของผมได้ยินนะ ก็ประมาณนั้นเนาะก็สรุปแล้วก็นกทุกตัวเชลยทุกตัวมีรหัสมีอะไรทำรหัสอะไรไว้หมดทุกตัวจดบนกระดานนี่ครับนี่ครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องเศร้าเรื่องพะเนียดเศร้านี่ใจเย็นๆครับมีแน่ แต่ต้องโอนเนาะต้องโอนถ้าใครบอกว่าโอ้ยรอของมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะโอนให้ไม่ทันครับท่านไม่ได้หรอกครับถ้าแบบนั้นท่านไม่ได้ นะถ้าท่านโอนท่านรอรับอย่างเดียวเลยไม่5วันก็10วันท่านได้แน่นอน บางครั้งอาจจะช้าบางครั้งดีไม่ดีก็อาจจะเร็วกว่าแต่ท่านได้แน่นอนท่านขอแค่ท่านโอนทำไมผมถึงว่า ให้โอนก่อนครับเพราะว่าเพื่อความแน่นอนของผม ท่านไม่แน่นอนก็ตามใจแต่ผมส่งให้แน่นอนผมก็ส่งให้ตลอดใครที่ว่าบางคนก็พูดง่ายบางคนก็โอ้ยเข้าใจยากกลัวผมโกงผมไม่โกงหรอกครับอย่าเอาผมมาเหมารวมกับคนอื่นนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นโอเคครับผมจดไว้หมดนะครับผมจดไว้หมดผมไม่ได้ นี่แน่นอนบางครั้งนี่ตกขาดอะไรขาดตกบกพร่องอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะบางครั้งมันเยอะเกินครับไลน์เต็มโทรศัพท์ผมเลยครับใครที่ว่าทักมาก่อนนะครับ จะอยู่ข้างล่างหมดนะครับคนที่ทักมาทีหลังเนี่ยส่วนมากจะได้ก่อนเพราะว่ามันอยู่ข้างบนมันหาง่ายข้างล่างผมต้องไปไล่หาไล่หาบางครั้งหายบางคนนี่ก็ส่งสวัสดีมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับบางครั้งไลน์มันขึ้นเต็มมันงงครับมันงงไม่ต้องมาสวัสดีกันก็ได้ครับถ้าสวัสดีสวัสดีกันตอนผมไลฟ์สดดีกว่าไม่งั้นก็สวัสดีกันมาใน YouTube ดีกว่าเนาะอย่ามาสวัสดีในไลน์เนาะมันเยอะครับมันงงครับบางครั้ง ผมก็ต้องจำเป็นต้องบล็อกทั้งที่ว่ารู้จักกันแต่ก็ต้องบล็อกเพราะว่าการท่านส่งมาเนาะส่งมางั้นมันงงครับ มันงงถึงเวลาผมก็จะไปเปิดบล็อกเองเนาะผมไม่ได้โกรธนะครับที่ว่าบล็อกแต่ว่าผมบล็อกเพื่อไม่ให้ท่านส่งอะไรมาเนาะงั้นผมดูงานดูอะไรนี่มันจะงงเนาะใครสั่งอะไรมามันจะงงมันเยอะมันเยอะเพราะว่าผมสั่งงานใน LINE กับ Facebook เนาะ Messenger เนาะถึงเวลาผมก็จะไปเปิดบล็อกเองไม่ใช่ว่าไม่รู้จักนะรู้จักกันหมดเลยแต่ว่าบล็อกไว้ก่อนกันไว้ก่อน ข้อมูลอะไรที่ว่านี่มันก็จะหายด้วยถ้าผมบล็อกไปนะ โอเคนะครับ ก็ ตกลงส่งเชลยเนาะตัวละ100นะครับตัวละ100นะครับเชลยรวมถ้าเป็นเชลยที่ว่าผมบอกว่าเป็นเชลยตัวหมายเป็นคู่อ่าง คิดว่าเป็นคู่อ่างละ 100% เห็นในคลิปในอะไร 100% ริว 100% สามกุก 100% นั่นคือเชลยตัวหมายเชลยมี ราคาเนาะ ก็แบ่งปันกันไปตามความสามารถของนกเนาะความสามารถของนกราคาก็ไปตามความสามารถนะครับ ถือว่าไม่ถูกก็ ไม่แพง ก็ไม่รู้ว่าก็ราคาอยู่ที่ คนซื้อและคนขายเนาะตกลงกัน แพงก็ผ่านเนาะดูให้ใช่ดูให้ชอบเนาะโอเคนะครับตกลงเชลย ส่งกันวันนี้นะครับ30 ตุลาน่าจะเดือนนี้30 ตุลา ไอ้หลังออกพรรษาเนาะ30 ตุลา66นะครับมีอะไรข้องใจอะไรสอบถามได้นะครับค่าส่งภาคทั่วไปนี่500ถ้านอกเขตนอกอะไรไปอีกมันก็จะบวกไปอีก300อาจจะเป็น500ก็จะเป็น600ถึง800แต่ถ้าเป็นภาคใต้ 1,000 นะครับค่าส่งนกตัว100ค่าส่ง 1,000 นกตัว100ค่าส่ง500คุณจะเลือกเอาอะไรครับจะเลือกเชลย5ตัว500บวกค่าส่งอีก500เป็น 1,000 หรือว่าท่านจะเลือกเชลย1ตัว100แล้วก็ค่าส่งแค่500มัน600อะไรมันจะคุ้มครับ ท่านก็ต้องคิดดูเอาเองครับงั้นผมไม่ให้เหมาไปทีละเยอะๆหรอกครับให้มัน balance ให้มันอะไรกับค่าส่งเนาะสงสาร คนซื้อคนอะไรเนาะจะได้ไปเลือก เชลยกันได้เต็มที่ครับ5ตัว10ตัวจะได้เลือกเชลยกันเต็มที่เราจะได้มีเชลยดีๆให้ได้ลุ้นกัน 4-5 กง10 กง ไม่ใช่ว่าซื้อไปตัวเดียวดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าคนขายรู้คนขายรู้ครับ แต่คนซื้อไม่รู้หรอกครับมั่วซั่วครับขายไปตัวเดียวไปลุ้นเอากันทั้งปี แล้วก็คนสุดท้ายมาก็ไม่ดีอีกนะอันนี้5ตัว10ตัวไปจบนะไปดูกันเลยไปดูกันไปเลือกไปเล่นกันได้ตัวนี้ไม่ดีมันก็ต้องมีอีกตัวดีแน่นอนผมส่งไปเป็นดิวตันก็ยังมีเลยเป็นไอ้ครูอ่างก็ยังมีเลยบางครั้งมันบินเข้ามาตอบนะเราก็ไม่รู้มันเป็นแบบไหนเนาะ ก็ประมาณนั้นโอเคนะครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบชอบแล้วก็ กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เก่งคนเมืองแพร่ด้วยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับกดติดตามกันเยอะๆคลิปจะได้เด้งขึ้น ของท่านนะครับกดติดตามกดกระดิ่งครับคลิปใหม่ๆนกใหม่ๆมามันจะได้เด้งขึ้นโทรศัพท์ของท่านทันทีเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมครับ
คลิปนี้ก็สนุกนะครับกดหน้าจอของท่านเข้าไปเลยนะครับคลิปนี้ก็สนุกนะครับถ้าใครจะหาดูหลายๆคลิปก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับกดเข้าที่วงกลมเนี่ยครับรูปเก่งคนเมืองแพร่ที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับก็จะมีคลิปเก่งคนเมืองแพร่ให้เลือกชมมากมายเลยนะครับแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเก่งคนเมืองแพร่ด้วยการกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วอย่าลืมกดนิ้วโป้งด้วยนะครับขอบคุณมากครับมาตรฐานของแท้